คนเนื้อดีมากๆ สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้เราจะมาทดลองทำสไลม์ฟองสบู่กันค่ะ วันนี้เนื้อจะฟินขนาดไหนใครอยากดูแล้วขอคนละหนึ่งไลค์ตามมาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราใส่สบู่ลักลงไปก่อนค่ะ ก็ใส่น้ำ5ช้อนโต๊ะค่ะ
1 2 3 4 5
พอเป็นแบบนี้นะเราก็ใช้ส้อมนะคะ ตีให้เขาเกิดฟองให้ได้มากที่สุดค่ะ โอเคค่ะทุกคนก็ได้ฟองแบบนุ่มๆมาแล้วนะคะ เราจะมาทำขั้นตอนต่อไป เอาถ้วยมาอีก1ใบนะคะ ใส่กาวน้ำขุ่นลงไป 3ช้อนโต๊ะนะคะ
1 2
ต่อจากนั้นนะคะให้เราเอาน้ำนะน้ำ1ช้อนค่ะ โอ้ป้าพานวดจนเป็นฟองหมดเลยอ่ะดีต่อใจ เอาฟอง3ค่ะ
1 2
ฟองนุ่มเหมือนคิเลอิเลย ถ้าเรามีเขาเรียกว่าอะไรตะเกียบหรือว่าส้อมนะ จะทำให้เป็นฟองนุ่มแบบนี้ค่ะทุกคนดู แล้วเราก็จะได้เนื้อสลามที่เยอะด้วยนะคะ เรานวดไม่ใช่ดิ เราคนนะให้เนื้อกาวนะเข้ากันกับฟองค่ะให้ดี เราก็ใส่สีลงไปเพื่อให้จะเห็นชัดๆนิดนึง ใส่สีฟ้าสัก2หยด รับรองเนื้อดีทำง่ายค่ะสูตรนี้
Okay.
เห็นปะ นุ่มฟูสุดๆเลย นี่ได้เป็นสีฟ้าเราก็เนื้อแบบเนียนมาก เนียนมากฟูมากเลยนะคะ ยังไงเราจะมาใส่น้ำยาทำสลามเลย อันนี้เป็นน้ำยาทำสลาม Papapha นะคะ เป็นขวดเล็ก เป็นของชุดมินินะ นี่ ค่อยๆใส่แล้วก็ค่อยๆคนไปเลย ถ้าใครอยากได้กลิ่นหอมก็ใส่กลิ่นลงไปด้วยได้นะ น้อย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 นี่ ได้แล้วทุกคนเนื้อดีมากๆ <laughs> ก็ไก่ล้านตัวค่ะ ดูเนื้อดีมากๆนะ จะมาแจกสูตรสลามเรื่อยๆนะ หลังจากที่ไม่ได้แชร์สูตรสลามแล้วอะนะ ก็จะมาแจกแบบทดลองทำให้ดูว่าเนื้อดีแค่ไหน ส่วนมากก็จะมีน้องๆส่งเข้ามาในแฟนเพจ Facebook อย่างนี้เนาะ เป็นคลิป TikTok สั้นๆก็ได้นะคะ เดี๋ยวป้าพาจะมาลองทำดูว่าเนื้อดีจริงไหมทำออกมาแล้วใช้ปริมาณเท่าไหร่ก็จะมาแกะสูตรให้นะคะ เรียบร้อยแล้วถ้าไงคลิปนี้ป้าพาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ